เราลองมาดูแบบฝึกหัดบวกลบก่อนนะคะ อ่าอย่างข้อแรกนี้นะคะ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ลบ ศูนย์จุดสี่ห้า นะตัวเนี้ย มันเป็นการ ลบ ซ้ำเข้าไปนะคะก็คือเป็นการเพิ่มค่านะ ตั้งเลยก็ได้นะคะ แค่ตั้งหลักให้มันตรงกันนะคะ ตัวนี้จริงๆถ้าถ้าเรามองโจทย์เนี่ยเรายังไม่ต้องใส่เครื่องหมายก็ได้แต่เราจะรู้ว่ามันเป็นค่าติดลบแน่นอนเพราะอันนี้ก็ลบอันนี้ก็ลบใช่ไหมถ้าเรามองตรงนี้เป็นบวกไปเลยนะดึงหลักให้ตรงกัน ศูนย์จุดศูนย์หกหก เป็นคำตอบนะคะแต่เราจะใส่เครื่องหมายลบเพราะเรารู้ว่าอันนี้ก็ลบอันนี้ก็ลบถูกไหมคะ ข้อที่สองนะคะถ้าเป็นโจทย์ข้อนี้เห็นไหมอันนี้ก็ลบอันนี้ก็ลบ นะ ก็ไม่เป็นไรก็ตั้งเลยสาม สามก็คือ สามจุดศูนย์ นะบวกกันค่ะไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมายค่ะบวกกัน ก็จะได้ เจ็ดจุดห้า แต่เวลาเราจะตอบเราดูเครื่องหมายก่อน ใส่ลบเข้าไป เห็นไหมคะ ตัวนี้ล่ะคะอ่าอย่างเงี้ย ต้องเอามาลบกันเพราะว่าอะไรตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนะคะ แล้วเรารู้ว่าค่านี้ สี่จุดห้า มันมากกว่าหนึ่งอ่ะ ก็เอามาลบกันนะคะ ลบให้เอาตัวค่าที่มากกว่าตั้งแล้วเอาตัวที่น้อยกว่าลบเหมือนลบเลขปกติ นะคะอย่างตัวนี้ก็คือสี่ลบหนึ่งก็จะออกมาเป็น สามจุดห้า ใช่ไหมแต่เวลาที่เราจะตอบเนี่ยเราจะไม่ตอบ สามจุดห้า เราจะดูซิว่าอันไหนมันมากเครื่องหมายตามตัวมากก็คือ ลบ สี่จุดห้า มันมากกว่า สี่จุดห้า มันมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นเครื่องหมายหน้ามันคือลบมันก็ต้องตอบติดลบ นะคะตัวนี้ก็เหมือนกัน อ่าแต่ตัวนี้ก่อนทำเอาวงเล็บออกมาก่อนนะคะลบหนึ่งแล้วตัวนี้ออกมาก็คือบวกใช่ไหมคะ หนึ่งจุดสองหนึ่งห้า นะ ทีนี้เราเห็นแล้วเออตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวกนะคะมันก็คือ หนึ่งจุดสองหนึ่งห้า อ่าถ้าตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกต้องเอามาลบแต่เอาตัวมากตั้ง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะตัวนี้ก็ดึงลงมาได้เลย ตัวนี้ลบใช่ไหมคะ ลบก็เหลือศูนย์ ทีนี้เครื่องหมายจะตามอะไร เครื่องหมายตามอะไรคะ ตามหนึ่งหรือตาม หนึ่งจุดสองหนึ่งห้า ต้องตามตัวมาก ข้างเครื่องหมายข้างหน้าตัวมากคือบวก ก็คือตอบบวกนะคะ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า นะคะ